อยากฝากน้องๆนะคะ รุ่นใหม่ กิจกรรมแบบนี้นะควรที่จะร่วมนะคะ เพราะว่าเป็นกิจกรรมที่เราเนี่ยเจอเพื่อนเยอะแยะมากมายทั่วประเทศนะคะ อยากให้มาร่วมนะ เป็นกิจกรรมที่มีความสุขมากๆนะคะ แล้วก็วันนี้รู้สึกประทับใจนะคะ ประทับใจที่ได้มาเห็นพี่ๆเพื่อนๆน้องๆที่มีความสามารถแล้วก็ สวยแล้วก็น่ารักทั้งนั้นเลยนะคะ แล้วก็ขออวยพร ตรุษจีนนี้ขอให้ทุกคนปังๆ ดังๆ
เข้มเข้ม
รวยๆ
เหล้าโซดา
เอาเข้มหรือเอาเหล้า
รวยจังหู้รวยจังหู้
เอาเหล้าเข้มเข้ม
สาวสงขลา
สงขลา
หนุ่มอยุธยา
เชิญเลยค่ะพี่
โซดาโค้ก
สั้น
ผมโซดาล้วนหนึ่ง
อวยพรได้ดีมากเลยขอบคุณพี่เกียร์นะคะ
ยัง ไม่พูดเลยสักคำ
เอาเหรอเชิญค่ะ
ที่คุณจีนได้เหรอครับเนี่ย
หัวหน้าไม่คิดน้ำ เพื่อนเราเนาะ
ซินเจียอยู่ยี่แมนดารินนะเจียอยู่ยี่สิเหรียญควานฉาย身体健康学业进步ขอให้สุขภาพแข็งแรงทุกคนนะครับ
เปียกเปียกเอาโซดามานี่
พี่เกรียขอบคุณค่
เหล้าโซดา
อวยพรขอซองอ่างเปาบ่อย
ะ
เหล้าโซดาโค้กเข้มเข้ม
สี
หัวหน้าจ้า
พี่เอาอะไร
โซดาล้วน
พูดมั่วเราจะฟังรู้เรื่องไหมก็ไม่นะฮะ
โซดาล้วน
ขอบคุณ
เอาล่ะตอนนี้ถึงเวลาแล้วครับที่เราจะประกาศผลครับพิธีการประกาศ
ไปลองคาราโอเกะ
เราจะขออนุญาตประกาศรางวัล
รักครอบครัว
Popular Vote ก่อน
เราจะค่อยๆไล่ขึ้นไปนะครับประกาศก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะ เมื่อประกาศจบเราจะมอบรางวัลทีเดียว
ไม่อันนี้ เหล้าโค้กนะ เออเหล้าโค้กอ่ะ
ค่ะ และในตอนนี้
เดี๋ยวพี่รอก่อนแป๊บนึง
เราสองคนขออนุญาตเริ่มจากรางวัล Popular Vote ผู้ที่ได้รับรางวัลนั้นจะได้รับเป็นเงินสดจำนวน
เดี๋ยวให้ พี่เขาก่อนนะเหล้าโค้กนะ เหล้าโค้ก
3,000 บาทนั่นเองค่ะ
และผู้ที่ได้รับรางวัล Popular Vote นะฮะ
คาราโอเกะเดี๋ยวไป เจอกัน หลังเลิกงาน
ของเราในค่ำคืนนี้ได้แก่
หมายเลข
หมายเลข
เบียร์ไปกระป๋องไม่ได้
24คุณจ๋าสิริรัตยาแก่นก่อครับ
เป็นตัวแทนสีแสดส่วนกลางของเราขอเสียงปรบมือให้กับหมายเลข 24 ด้วย
ดีใจด้วยครับยืนรอบนเวทีนะครับเพื่อที่จะได้รับรางวัลนะฮะ
น้องสวยมาก สวยจริงๆ
ยืนรอก่อนนะฮะคุณใบเฟิร์น
สวยค่ะ จ๋า
อยู่ด้วยกันยะ
คือน้องมาแล้วเราดูแบบว่า
เราดูดรอปไป
ต้องถอยเลยทันที
ใช่ต้องให้เขา
น้องดูผ่องแผ้วมาก
เอาละฮะลำดับต่อไปนะครับเราจะประกาศนะฮะรองชนะเลิศอันดับที่2
โดยรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 2 นั้นนะคะ นอกจากที่คุณจะได้รับรางวัลในครั้งนี้แล้วพิเศษสุดเลยนั่นก็คือเงินรางวัลค่ะ
3,000 บาทครับสำหรับรองชนะเลิศอันดับที่2
และสายสะพายนั่นเองค่ะ
เบียร์แซ่บ
ถูกต้องแล้วนะครับและผู้ที่ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 2 รับเงินรางวัล
เอาเบียร์ได้ป่ะมากินเบียร์ป่ะ
3,000 บาทได้แก่
เบียร์ได้ไหม
หมายเลข
ไปไหนกันหมดแล้วน่ะ
หมายเลข
หมายเลข
ยินดีด้วยกับหมายเลข 12 ครับคุณเจนนี่อนุสราแสนสุริยวงศ์ครับตัวแทนจากเขตตรวจราชการที่ 12 กาฬสินธุ์ครับ
แต่ที่ยังไงยังไง มาบอกว่าเป็นหมายเลข 12 ได้ หมายเลข 5 ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
หมายเลข5เตรียมตัวเลยนะหมายเลข5โคตรกว่าเดิมเลยนะฮะ
เดี๋ยวก่อน เพื่อเป็นการประกวดแบบนางงามอย่างแท้จริง
ครับ
เราให้ทั้งสองท่านหันหน้าเข้าหากันดีไหมคะ
จับมือนะ ใจเย็นๆพี่ใจเย็น
พี่เล่นก่อน ปกติเขาจะแค่จับมือ
อ๋อพี่เกียงพี่ไม่กลัวเมียพี่แล้วเหรอ
พี่บอกว่าขอเปลี่ยนเป็นจับมือเป็นหอมแก้มได้ไหม
ไม่ได้ฮะไม่ได้ฮะจับมือครับเหมือนประกวดนางงามครับพี่จับมือลุ้นไว้
พี่ หันไปมองหน้ากันก่อนค่ะพี่
คุณฮะคุณขอยกเลิกกติกานี้ฮะเบอร์5เสียเปรียบมากเลย พี่ไปยก
อะไร
เชียร์ก่อน
ทำไม ทำไมอ่ะ
ยกเลิกก่อนยกเลิกกติกาจับมือก่อน
ทำไมอ่ะ
พี่เกียงมีความสุขมากเลยอะ
มันเป็นความสุขของลูกผู้ชายคนนี้
อ๋อพี่เกียงบอกว่ารางวัลไม่ได้ไม่เป็นไรจับมือเบอร์5มีความสุขแล้ว
พี่เขาก็ฟินแล้วอ่ะ ฟินมาก
ฟินแล้วพี่เกียงพูด
อ่ะหันหน้าเข้าหากันพี่
พี่เกียง
ค่อยๆจับมือเขาเบาๆนะพี่อย่ารุนแรงกับเขา
พี่ใจเย็นๆนะฮะโอเค
ค่ะ และ เราจะขอประกาศ รางวัลชนะเลิศ ขวัญใจขนส่งประจำปี 2566 ซึ่งจะได้รับเงินรางวัล 10,000 บาทพร้อมกับมงกุฎและสายสะพาย ได้แก่หมายเลข
หมายเลขอะไรครับ หมายเลขอะไรครับเชียร์หมายเลขไหนครับ ขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ได้เป็นขวัญใจขนส่ง ยินดีด้วยกับเบอร์
เลขอะไร
1พี่เกรียงเกรียงไกรราชคมครับตัวแทนเขตตรวจราชการที่1พระนครศรีอยุธยาครับ
และดังนั้นรางวัลรองชนะเลิศนะคะก็
เราว่าไปดอก ไป
จะเป็นที่ขวัญค่ะยศชาสินสายสำนักงานขนส่งจังหวัดสงขลานั่นเองค่ะซึ่งจะได้รับเงินรางวัล
ไปน้อยเดียว
5,000 บาทพร้อมกับสายสะพาย
ต่อไปนะครับเราจะเชิญผู้บริหารของเราขึ้นมา มอบรางวัลนะฮะ
และในโอกาสนี้ปรบมือดังต้อนรับท่านอธิบดีกรมการขนส่งทางบกท่านจิรุตวิสารจิตค่ะ และขออนุญาตเรียนเชิญอีกหนึ่งท่านค่ะท่านนายกสมาคมสโมสรกรมการขนส่งทางบกท่านเสกสมอัมราคำขอเสียงปรบมือดังต้อนรับทั้งสองท่าน
แฟนพี่มากี่โมง
ขอเสียงปรบมือครับ
ด้วย
เราจะเริ่มมอบรางวัลนะครับจากรางวัล
รางวัลใหญ่สุดก่อนเลยนะคะนั่นก็คือรางวัลชนะเลิศ ที่ได้รับรางวัลขวัญใจขนส่งประจำปี 2566 ค่ะ เงินรางวัล 10,000 บาทพร้อมกับสายสะพายและมงกุฎจะใส่ยังไง
อยากดูพี่เกียงใส่มงกุฎฮะ
ใช่แล้ว จะเป็นครั้งแรก
พี่เกียงถอดหมวกเลยอ่ะเตรียมรอมงกุฎเลย
ให้ทุกคนเตรียมตัวลง TikTok ไปพร้อมๆกันเลยค่ะ นี่จะเป็นประวัติศาสตร์ครั้งสำคัญที่รางวัลมงกุฎพร้อมสายสะพายของเราขวัญใจขนส่งประจำปี 2566 ไปพาเราไปเยี่ยว
เขาบอกว่าเวทีนี้ให้กับทุกๆเพศนะฮะ
3 ทุ่มแล้ว
ร่วมแข่งขันกัน ซึ่งพี่เกียงก็เป็นคนแรกเลยเนาะสำหรับขวัญใจขนส่งนะฮะ
ใช่ ไม่มีการตื่นเต้นใดๆทั้งสิ้นนะคะ ชอบคอทั้งหมด 5 คอ
5 คอพี่เกียงชอบคอ
เดินไปเรื่อยเดินไปเรื่อย
เพราะเขาบอกเขาชอบคอควาย
อ๋อ พี่เขาก็เลยสมกับชื่อ พี่เกรียงไกรรอดคง
แขกกิน